พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ส่งบุคลากรทางการแพทย์ มาให้บริการนะคะ ในการฉีดวัคซีนถึงบ้านท่านเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านอย่านิ่งนอนใจนะคะ มาร่วมกันนะในการที่จะดูแลตัวเองให้ปลอดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เรียนเชิญนะคะ ทางด้านอำเภอท่าชนะพร้อมแล้วค่ะ ขอเชิญนะคะ ร้านค้าทุกท่านนะคะ ที่ยังไม่ได้รับการบริการฉีดโควิด พรุ่งนี้เรามาถึงหน้าบ้านท่านแล้วนะคะ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ความสุขอยู่ใกล้บ้านท่านแล้วนะคะ กรุณาดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพื่อให้ปลอดจากโรค
เพราะว่าโควิดมันติดกันง่าย
ก็ขอเรียนว่านะครับด้วยด้วยอำเภอท่าชนะเนี่ยมีความประสงค์ที่จะให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ได้ห่างไกลจากในเขตเมืองนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ด้านที่สูงของอำเภอท่าชนะนะครับได้มีโอกาสได้เข้ารับถึงวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับในส่วนนี้ก็โดยภายใต้การนำท่านนายอำเภอท่าชนะนะครับร่วมกับ กำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่อสมนะครับแล้วก็รพสต บ้านคลองรอกแล้วก็บ้านคลองโสดนะครับได้ร่วมกันกำหนดกิจกรรมที่จะรณรงค์ ให้กับพ่อแม่ด้วยการเชิญชวนเคาะประตูบ้าน ได้รับความร่วมมือจากท่านอสมในทุกๆด้านนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งนำโดยท่านกำนัน สนิทนะครับกำนันตำบลประสงค์เนี่ยได้ให้ ความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านภายใต้ ตำบลประสงค์นะครับและนี่ก็เชิญท่านกำนันได้ได้ได้ พูดถึงเส้นทางแล้วก็วิธีการของเราในวันนี้ครับ
เอ่อท่านท่านปลัดคะเดี๋ยวขอนิดนึงนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ในการที่ประชาชนฉีดวัคซีนโดยภาพรวมของอำเภอท่าชนะตอนนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คะ
ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ของท่าชนะนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ส่วนหนึ่งนะครับประชาชนของอำเภอท่าชนะเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนจากการสนับสนุนของทางอบจนะครับแล้วก็ทาง โครงการของบริษัทห้างร้านต่างๆซึ่งไม่อยู่ในระบบข้อมูลของ จังหวัดนะครับเราก็เลย เรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้ทราบว่าถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโดยการให้ทางอสมนะครับได้ได้เคาะประตูบ้านเพื่อจะสอบถามแล้วก็เป็นรายรายครัวเรือนเลยครับตอนนี้เพื่อที่จะสกรีนให้ทุกทุกบ้านนะครับได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ได้พูดถึง คุณภาพหรือว่าความดีในการที่จะได้การฉีดวัคซีนนะครับ จะได้รักษา การบาดเจ็บที่ว่ามันไม่รุนแรงนะครับในส่วนนี้ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้ได้เข้าใจในส่วนนั้นนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
บางบางท่านยังไม่มีข้อมูลก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านได้ให้ความร่วมมือร่วมกันนะครับ
ค่ะค่ะเรียนถามทางด้านกำนันนะคะกำนันสนิทช่วยรักษานะคะโดยวันนี้กิจกรรมของเราเส้นทางที่เราจะไปรณรงค์มีเส้นทางไหนบ้างคะ
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับการรณรงค์เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มาฉีดวัคซีนนะครับ เพื่อให้ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของตำบลประสงค์นะครับก็มี พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางไปฉีดวัคซีนที่ อำเภอท่าชนะก็หลายกิโลนะครับก็เลย ทางอำเภอร่วมกับสาธารณสุขมีโครงการที่จะมามาให้พี่น้องนะครับได้มาฉีดวัคซีนที่นี่ครับแล้วก็เดินทางไม่ไกล นะครับสำหรับเส้นทางการรณรงค์วันนี้นะครับเราก็จะ รณรงค์นะครับในพื้นที่หมู่ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสิบสาม สิบหก สิบเจ็ด สิบห้านะครับสิบสี่แล้วก็ สิบแปดนะครับแล้วก็บ้านแม่ท้าก็หมู่ยี่สิบเก้า ยี่สิบ นะครับยี่สิบสามครับในโซนนี้นะครับที่จะ
ค่ะแทบจะครอบคลุมเลยนะคะโซนบน
ทุกหมู่บ้านครับทุกหมู่บ้านก็จะใช้รถประชาสัมพันธ์โดยการประชาสัมพันธ์แล้วก็
ค่ะ
ให้อสมนะครับได้บอกถึง ผลดีของการที่พี่น้องประชาชนต้องรับวัคซีนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการรับวัคซีนนี่เป็นสิ่งที่ดีกับผู้ที่ได้รับวัคซีนเองครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งสองคน
ก็ก็อยากจะเชิญชวนนะครับในวันที่สี่นะครับก็ ผู้ที่ได้รับฟังจากสื่อสิ่งนี้นะครับทุกๆสื่อนะครับวันที่สี่ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็ขอเชิญนะครับรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดที่โรงเรียนบ้านคลองสงนะครับอ่าขอขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รถแห่ปูพรมทุกเส้นทาง อำเภอท่าชนะทำงานเชิงรุกประชาสัมพันธ์การฉีดวัคซีน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเฝ้าระวังควบคุมโรคโควิด สิบเก้า นายวิโรจน์เดชเกลี้ยงนายอำเภอท่าชนะมอบหมายให้นายกฤษวัฒน์กุลรัตน์ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง นายสนิทช่วยรักษากำนันตำบลประสงค์ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยพร้อมด้วยไทยอาสาป้องกันชาติอำเภอท่าชนะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่โดยทางอำเภอท่าชนะได้จัดทำโครงการประชาสัมพันธ์รถแห่กระจายเสียง การรณรงค์ฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน และเฝ้าระวังควบคุมโรคโควิด สิบเก้า พื้นที่หมู่บ้านหมู่ที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด หมู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตำบลประสงค์ ให้ประชาชนไปใช้บริการฉีดวัคซีนในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา บริเวณโรงเรียนบ้านคลองสง หมู่ สิบสาม ตำบลประสงค์ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อเป็นการดำเนินการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เสริมสร้างลักษณะนิสัยในการดำรงชีวิตวิถีใหม่ ตามประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรื่อง มาตรการการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ดูแลตัวเองนะคะ ในขณะนี้โรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคที่น่ากลัวที่สุดเลยนะคะ ท่านต้องรักตัวเองนะคะ พรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาค่ะ เราจะมาร่วมกันฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งได้ขอเชิญนะคะพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ
มันระบาดมากมายต้อง
โสดนะคะ ทางบ้านตำบลประสงค์ทุกท่าน ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะ นี่คือเสียงรณรงค์นะคะในการฉีดโควิดในตัวท่านเองนะคะ รวมทั้งในด้านครอบครัวด้วยนะคะ
ระวัง ล้างมือคือวิธีป้อง
ค่ะโปรดช่วยกันดูแลตัวเองนะคะ ด้วยการ ฉีดโควิดนะคะ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด ฝากร้านค้าด้วยนะคะ ฝากร้านค้าบอกกับลูกค้าด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้เวลา